สวัสดีครับตัว เอฟ ซี อีกาเชนะทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอ สอง ประเด็นครับ เป็น สอง ทีมจากลอนดอนเชลซีและสเปอร์นะครับเชลซีมาแล้วนะฮะหลังจากที่เงียบมาสักพักหนึ่งเชลซีเปิดละเปิดหน้าในการที่คว้าตัวผู้เล่นใหม่ๆสำหรับซัมเมอร์นี้มีนายประตูและกองหลังที่ชื่อว่าชูสคุนเด้นะครับ ส่วนสเปอร์นะฮะออกตัวค่อนข้างแรงครับมีไบอันชิลแล้วก็กอรินี่นายประตูเดี๋ยวก็จะมีคริสเตียนโรเมโรและ จิ๊กซอว์สำคัญในแผงกองกลางนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นเหล่านี้ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยก็ได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครไม่เคยกด sub ติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับถ้าชื่นชอบในเรื่องของผลงานถ้าชื่นชอบกันในเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Support Eka Channel กันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณนะครับสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้นะครับ
รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจ แรงเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet ภายนอกดีไซน์โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Light อัพความสบายด้วยห้องโดยสารสีดำสไตล์สปอร์ตตกแต่งสีเงิน ปลอดภัยขั้นสุดด้วยถุงลมนิรภัยมากถึง หก ตำแหน่ง ให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง สัมผัสด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ
เรื่องแรกครับเรื่องของเชลซีนะครับเชลซีตอนนี้โอ้โหเอาละฮะแฟนเชลซีตื่นเต้นกันทั่วหน้านะครับเพราะว่าทีมรักของตัวเองเริ่มมีหมัดน็อกเรียบร้อยนะครับสำหรับตลาดซื้อขายในรอบนี้นะฮะในช่วงหัวค่ำของวันอังคารที่ผ่านมานะครับเชลซีก็เซ็นสัญญามากัสเบตติเนลลี่นะครับซึ่งเป็นนายประตูวัย ยี่สิบเก้า ปีอดีตโกลของฟูลแลมอดีตโกลของโบโรได้มาฟรีเพราะว่าหมดสัญญากับทางฟูลแลมเซ็นเข้ามา สอง ปีนะครับอายุ ยี่สิบเก้า มีประสบการณ์และแน่นอนครับ homegrown ตรงนี้เป็นโควต้าที่สำคัญและที่น่าสนใจครับคือมากัสเบติเนลลี่ไม่ได้มาแค่มือสามเท่านั้นนะครับมีสิ่งที่ล่อตาล่อใจในตัวเขาว่าเขาสามารถที่จะแย่งมือสองจากเกปาอาริซาบาลากาด้วยเช่นกันนะครับ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นอายุการใช้งานอีก ห้าถึงหก ปีด้วยการสลับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับนั่นคือรายแรกที่เชลซีเปิดหน้าเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวผู้เล่นหน้าใหม่ในรอบนี้รายที่สองมาในเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะครับแล้วเป็นกองหลังด้วยตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นกองกลางอย่างดิแคนไรซ์ยังไม่ใช่หรือจะเป็นกองหน้าอย่างเออร์ลิงบรอสฮาแลนด์ก็ไม่ใช่เช่นกันนะครับแต่ว่าเคสนี้เป็นกองหลังที่ชื่อว่าชูสคุนเด้นะครับชูสคุนเด้ ปราการหลังดาวรุ่งพุ่งแรงเนื้อหอมมากของเซบีย่านะครับตอนนี้ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับการเจรจาระหว่างเชลซีเซบีย่ารวมไปถึงเชลซีกับชูสคุนเด้คืบหน้าเป็นอย่างมากนะครับ ตามรายงานทางสื่อใหญ่ต่างๆนะครับรายงานว่าเชลซีสามารถบรรลุในเรื่องของสัญญาส่วนตัวกับชูสคุนเด้ไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการเซ็นสัญญาอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาด้วยนะครับเพราะว่าอะไรตัวนักเตะเนี่ยอยากมา ตอนแรกเนี่ยชูสคุนเด้ได้รับข้อเสนอจากทางฝั่งสเปอร์มีการยื่นข้อเสนอมาแบบสามสิบล้านบวกกับดาวิซอนซานเชสนะครับแต่ว่าชูสคุนเด้ปฏิเสธในการที่ย้ายไปทางสเปอร์แม้ว่าทางสเปอร์ก็โอเคกับข้อเสนอตรงนี้ เซบีย่าเองก็ไม่ได้ติดใจใดๆแต่ชูสคุนเด้บอกว่าไม่อยากจะไปสเปอร์อยากจะเล่นอยู่ในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสเปอร์ไม่ได้ไปไม่เอาไม่สน รออย่างเดียว แมนยูเคยสนใจแต่แมนยูปิดดีลราฟาเอลวารานได้ เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับส่วนเชลซีรออยู่เหมือนกันว่าวารานจะไปที่ไหนวารานไปแมนยูเชลซีโฟกัสที่ชูสคุนเด้ทันที แล้วชูสคุนเด้เห็นเชลซีแบบนี้โอ้โห ใจไปแล้วครับเตรียมแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยเหลือแต่ ขั้นตอนสำคัญครับนั่นคือเชลซีกับเซบีย่าตกลงในเรื่องของค่าตัวให้ได้ สองปีที่แล้วครับเซบีย่าไปซื้อชูสคุนเด้มาจากบอกโดสครับราคาค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรสองปีเป็นตัวหลักครับแล้วลงเล่นไป แปดสิบแปด เกมยิงทั้งสิ้น หก ประตูรวมทุกรายการฟอร์มการเล่นถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วทำให้เซบีย่าตัดสินใจตั้งค่าฉีกสัญญานะครับอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโรทีนี้ มันต้องขึ้นอยู่กับว่าทางเชลซีเนี่ยจะมีการดีไซน์ในการจ่ายค่าตัวตรงนี้ได้อย่างไร อาจจะไม่ได้ถึง แปดสิบ ล้านยูโรเป็นเงินเพียวๆก็ได้นะครับเป็นแบบเงินสักก้อนหนึ่ง สี่สิบ ล้านส่วนที่เหลืออาจจะเป็น add on หรือมีการยื่นตัวนักเตะให้กับเซบีย่าได้พิจารณาตรงนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่ปัญหานะครับเมื่อเชลซีอยากจะได้ตัวชูสคุนเด้เข้ามาตัวชูสคุนเด้ก็อยากจะมาเชลซีในขณะที่เซบีย่าก็พร้อมที่จะรับทุกข้อเสนอถ้าหากมันได้ในราคาที่น่าพึงพอใจตามที่พวกเขาต้องการ ทำไมดีลนี้ถึงเป็นดีลที่เท่และก็เจ๋ง ไม่ไปสองรองใครครับชูสคุนเด้มีดีอะไรถึงทำให้เชลซีอยากจะได้ในตัวเขา แน่นอนครับนี่คือนักเตะมีดรีกีนะครับตอนที่เขาเล่นทีมชาติให้กับฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีตอนนั้นเนี่ยแมนซิตี้ตามจีบแล้วนะครับแต่เซบีย่าไม่ขายเจ้าตัวก็ปฏิเสธที่จะย้ายนะครับเพราะว่ามันยังเร็วเกินไปเขาต้องการเก็บเลเวลเสริมกระดูกให้กับตัวเองแล้วชูสคุนเด้นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่มีอนาคตไกลมากๆนะครับจุดเด่นของเจ้าตัวนะครับก็มีอะไรล่ะ ความเร็ว สามารถพาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่ พัฒนาฝีเท้าได้อีกหลายขั้นตอนครับยังสามารถเล่นอยู่ในระดับท็อปอีกหลายปี และที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับสถิติของเขา ในการเล่นกับเซบีย่าเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเมื่อเราย้อนกลับไปดูนะครับโอ้โหเฮ้ยชูสกุนเด้ไม่ธรรมดาดีว่าเขาคือกองหลังที่มีการผ่านบอลไปยังพื้นที่สุดท้าย เยอะที่สุดของทีมเซบีย่านะครับ นั่นหมายความว่าอะไรเชลซีจะได้กองหลังที่เปิดบอลทะลุช่องเปิดบอลจากแนวลึก ไปข้างหน้าในแดนที่สามของตัวเอง ได้แม่นยำและก็เข้าเป้ามากขึ้นชูสกุนเด้ยังเป็นกองหลังที่มีสถิติดวลลูกกลางอากาศ มากที่สุดของทีมหลายคนอาจจะงงครับเอ้า ตัวไม่สูงนี่หว่าตัวก็แบบประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าๆแต่ทำไมถึงชนะลูกกลางอากาศครับต้องบอกว่าเรื่องนี้ ชูสกุนเด้เขามี skill ในการที่จะเอาชนะลูกกลางอากาศคือสปริงข้อเท้าดีเรียนรู้ในการที่จะกระโดดขึ้น take อย่างไรให้มีความได้เปรียบกว่าตัวผู้เล่นคนอื่นๆนะครับตรงนี้มันคือเทคนิคที่ชูสกุนเด้เขาซักซ้อมมาเป็นอย่างดียังเป็นกองหลังที่เอาบอลกลับมาครอบครองได้เยอะที่สุดของทีมครับนั่นหมายความว่าชูสกุนเด้เป็นกองหลังที่แย่งบอลเก่ง ฉกฉวยแย่งชิงชิงความได้เปรียบกับคู่ต่อสู้ได้เก่งมากๆยังเป็นกองหลังที่มีสถิติในการตัดบอลมากที่สุดของทีมครับ นั่นหมายความว่า ทางดีอ่านเกมขาด เข้าบอลไม่ได้โฉงฉางมากมายและที่สำคัญนะครับเป็นกองหลังที่มีการเคลียร์บอลอันดับที่สองของทีมเซบีย่าเมื่อซีซั่นที่แล้วเคลียร์บอล tackle เป็นรู้จังหวะของลูกบอลจุดตกอยู่ที่ตรงไหนเขาไปเอามาเคลียร์ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดตรงนี้ครับคือสิ่งที่เชลซีจะได้รับ การเข้ามาของชูสคุนเด้ครับแน่นอนมันจะทำให้กองหลังของเชลซีนั้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นกรณีหลังสามของเชลซีนะครับก็จะมีโรดิเกอร์ด้านซ้าย ตรงกลางก็จะเป็นเตียโก้ซินวานะครับมีลูกเก๋าส่วนด้านข้างครับเขาจะใช้พวกคริสเซนเซนบ้างมีเซซ่าอันริโกต้าบ้างหรือจะเป็นลิสเจมบ้างแต่ทีนี้ถ้ามีชูสกุนเด้เข้ามาชูสกุนเด้ก็จะทำหน้าที่เป็นกองหลังทางด้านกว้างครับยืนอยู่ตัวเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาตรงนี้ cover ในพื้นที่ของแบ็คขวาได้ มันจะเปิดพื้นที่ให้ลิสเจมได้มีบทบาทหน้าที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการเล่นเกมรุกเกมรับ รวมไปถึงทางบิ๊กเดฟเองก็สามารถมาช่วยทางลิสเจมได้หรือสลับสับเปลี่ยนกับชูสกุนเด้ก็ได้ชูสกุนเด้ก็สามารถจะเปลี่ยนตัวเองนะครับมาเล่นเป็นหลังสี่ก็ได้เพราะว่าเขาเองก็เล่นเป็นแบ็คขวาได้เช่นกัน ภาพของเชลซีนะครับก็คือโรดิเกอร์ ยี่สิบแปด ปีโอ้โห โชคโชนแล้วก็เชี่ยวกรากมากนะครับ ติโก้ซินบานะครับ บารมีผู้นำ มีความเก๋ามีความนิ่งมีความละเอียดส่วนชูสคุนเด้ดุดันเกรี้ยวกราดมีความเร็วคล่องตัวความสามารถเฉพาะตัวดี พาบอลขึ้นไปข้างหน้าก็ได้เปิดบอลจากแนวลึกก็ได้ลูกกลางอากาศก็ช่วยเหลือทั้งตีโก้ซินบาแล้วก็ทางรูดิเกอร์ก็ได้นะครับและที่สำคัญครับเวลาที่บอลอยู่กับเท้าของชูสคุนเด้เขาสามารถผ่านบอลไปข้างหน้าได้อย่างดีนะครับดังนั้นนี่คือดีลที่น่าจะทำให้เชลซีมีความแข็งแกร่งและก็แข็งแรงมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมครับราคาค่าตัวแปดสิบล้านยูโรเป็นค่าฉีกสัญญานั้นเจ็ดสิบล้านปอนด์นิดๆแพงไหมเอาตรงๆครับมันก็ไม่ได้แพงมากหรอก ทุกคนมีราคาของตัวเองครับแล้วนักเตะวัยเพียงยี่สิบสองปีได้รับการจับตามองจากสื่อหลายสำนักแล้วก็รวมไปถึงการถูกยกย่องว่าให้เป็นกองหลังที่มีอนาคตไกลมากๆผมมองว่าเคสนี้ทูเคิลเสี่ยหมีเจมารีนาคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วว่านี่คือจิ๊กซอว์สำคัญที่สุดในแผงหลังของเชลซีครับพอได้ชูสกูเด้ไปแล้วเดี๋ยวขยับมาคุยในเรื่องของดีแคนไรซ์ต่อไปใน step ข้างหน้านะครับแต่ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับแฟนเชลซีเลยผมว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดในเคสของชูสกุนเด้นะครับรอวันเปิดตัวได้เลยนะครับเรื่องของสเปอร์เป็นในเคสต่อไปนะครับสเปอร์ อริร่วมลอนดอนของเชลซีต้องบอกเลยนะครับว่าตลาดซื้อขายรอบนี้สเปอร์ก็เป็นพระเอกในท้องเรื่องได้เหมือนกันสังเกตไหมครับตอนนี้แฟนสเปอร์ดูจะมีชีวิตชีวามากขึ้นหลังจากที่โอ้โหแห้งเหี่ยวเหลือเกินตอนที่ไล่ทางโชเซ่มูรินโญ่ออกไปไม่ได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยเล็กของเมืองผู้ดีมีไรอันเมสันเข้ามาขัดตาทัพจีบใครคุยกับใครเจรจากับคนไหนก็โดนปัดปฏิเสธตลอดนะครับ มีประมาณสิบคนด้วยกันสำหรับกุนซือที่ไม่ได้มาร่วมงานกับทางฝั่งสเปอร์แต่พอหลังจากที่สเปอร์มีการแต่งตั้งฟาบิโอ ปราติซี่นะครับมือดีจากอิตาลีเข้ามาเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ของสเปอร์นั้นไก่เดือยทองดูจะมีความชัดเจนมากขึ้นไล่ตั้งแต่การแต่งตั้งนูโน่ เอสปิโรซานโตอดีตกุนซือของวูฟมาเป็นกุนซือ ตามมาด้วยการเฟ้นหานักเตะที่ใช่สำหรับแผนงานของนูโน่และตรงสเปคที่สเปอร์ต้องการตอนนี้สเปอร์ได้มาแล้วสองคนนะครับคนแรกก็คือไบรอันจิลครับไบรอันจิลซื้อมาจากเซบีย่าค่าตัวยี่สิบห้าล้านยูโรบวกโบนัสอีกห้าล้านยูโร แล้วมีการส่ง เอริกลาเมล่าไปให้กับทาง เซบีย่าครับหลายคนคงงงโอ้ทำไมสเปอร์ถึงกล้าลงทุนเยอะแยะมากมายขนาดนี้กับนักเตะดาวรุ่งอย่างไบรอันจิลอายุเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปี ทำไม ไบรอันจิลมีอะไรดี นี่คือนักเตะที่แมวมองบาร์เซโลนาจับตามองครับ และอยากจะได้ไปร่วมทีมแต่มันไม่เกิดขึ้น นี่คือนักเตะที่เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเป็น wonderkid ของสเปนครับ นี่คือนักเตะที่มีความเป็นอเนกประสงค์มากๆเล่นได้หลากหลายตำแหน่งสารพัดประโยชน์ถนัดปีกซ้ายก็จริงแต่เล่นฟูลแบ็กก็ได้ตรงกลางฝั่งซ้ายก็ได้นี่คือนักเตะที่มีคะแนนความสามารถสูงที่สุดเป็นอันดับสองของเซบีย่าตลอดทั้งฤดูกาล นี่คือนักเตะที่เป็นผู้เล่นที่พาบอลขึ้นไปข้างหน้ามากที่สุด กระชากบอลมากที่สุดกระชากสำเร็จมากที่สุด ผ่านบอลเข้าสู่เขตโทษมากที่สุดสร้างโอกาสได้มากที่สุดครับอย่าลืมว่า ไบรอันจิลอายุแค่ยี่สิบปีครับ ฟาบิโอ ปราติซี่บอกว่าคนนี้แหละเด็กคนนี้มันใช่ แล้วจะเป็นปัจจุบันและอนาคตของสเปอร์ให้จับตาให้ดีๆครับ ถ้าปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้เมื่อไหร่ เข้าใจในแนวทางของนูโน่ได้เมื่อไหร่ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่จี๊ดมากๆคนที่สองครับปีแอร์ลุยจิกอลินี่นะครับนายทวารมือดีจากอตาลันตาบางคนอาจจะไม่คุ้นหูครับแต่ฟาบิโอ ปราติซี่บอกว่านี่แหละดี จะได้ไม่กดดัน กอลินี่เป็นนายทวารมือดีโดดเด่นแบบเงียบๆอยู่เบื้องหลังเป็นแข้งปิดทองหลังพระให้กับอตาลันตาในช่วงเวลาที่ผ่านมา ฤดูกาลที่แล้วนะครับกอลินี่เก็บคลีนชีทได้มากถึงเก้าเกมนะครับ เป็นรองเพียงแค่ จีจี้ดอนนารูมาของเอซีมิลานและซามีฮันดาโนวิชจากอินเตอร์มิลานครับปราซี่บอกว่านายประตูคนนี้ต้องรีบคว้าเข้ามา เป็นมือรองจากฮูโกโยริสหรือสามารถแย่งตำแหน่งมือหนึ่งได้ทันทีแล้วเป็นตัวแทนในระยะยาวของฮูโกโยริสที่กำลังโรยราลงไปนะครับ อีกคนหนึ่งที่จับตาเลยก็คือคริสเตียนโรเมโรคริสเตียนโรเมโรนะครับกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาของอตาลันตาเนี่ย เป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมครับมีความดุดันเกรี้ยวกราดตัดบอลเก่งจนกระทั่งกลายเป็นตัวหลักของทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วคว้าแชมป์โกปาอเมริกาในรอบล่าสุดกับเลโอเนลเมสซี่ปราติซี่บอกว่าคริสเตียนโรเมโรเนี่ยนะครับจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการผ่าตัดแนวรับของสเปอร์นะครับสเปอร์ที่ผ่านมามีปัญหาว่าเกมรับไม่นิ่งเสียประตูง่ายเกินไป กอรินี่เข้ามาเป็นนายประตูและคริสเตียโนโรเมโรกำลังจะเข้ามาเป็นเสาหลักให้กับทีมครับเท่านั้นไม่พอนะครับปราติซี่ยังคงเดินหมาก เดินหมากแล้วก็ไปใช้ connection ในลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีให้เป็นประโยชน์ครับล่าสุดสเปอร์มีข่าวเชื่อมโยงกับแอรอนแรมซี่นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติเวลส์ครับของยูเวนตุส แรมซี่ตอนค้าแข้งอยู่กับยูเวนตุสนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างความประทับใจให้กับทางม้าลายได้แม้ว่าตอนนี้นะครับมีสัญญากับทางม้าลายอยู่ที่สองปี แต่ม้าลายบอกว่าถ้าย้ายเชิญได้เลย ไม่ใช่ปัญหาแล้วม้าลายเองก็อยากจะลดเพดานค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาด้วยนะครับเพราะอย่าลืมนะฮะตอนที่แรมซี่มาอยู่กับม้าลายนั้นโอ้โหฟันค่าเหนื่อยไปเยอะมากระดับ สี่แสน ปอนด์ต่อวีคเลยทีเดียว แล้วปราติซี่เองต้องการจะใช้ connection ของตัวเองที่มีอยู่นะครับ ซึ่งเขามีอิทธิพลเป็นอย่างมากตอนที่ทำงานที่ยูเวนตุสและที่น่าสนใจคือ ปราติซี่คนนี้เนี่ยแหละครับเป็นคนดึงแรมซี่ย้ายจากอาร์เซนอลมาอยู่ที่ตูรินกับทางยูเวนตุสครับ และเขาก็มองว่าแผงกองกลางของสเปอร์นั้นยังขาดมิดฟิลด์จอมพลังอย่างแรมซี่เพียงแต่ติดอยู่อย่างเดียวครับคือแรมซี่เป็นอดีตนักเตะของอาร์เซนอล ซึ่งก็ต้องไปคุยกับทางแรมซี่ว่าเขาพร้อม ที่จะมาอยู่กับทางฝั่งสเปอร์หรือเปล่าถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเดินดีลกันทันทีนะครับนี่คือการเดินหมากที่ รวดเร็วฉับไว แล้วเน้นในเรื่องของคุณภาพตามสไตล์มาเฟียอิตาเลียน ของฟาบิโอ ปาราติซีที่ใช้ connection ที่มีให้เป็นประโยชน์ครับ นี่คือเรื่องของสเปอร์และก่อนหน้านั้นเป็นเชลซีสองทีมจากลอนดอนคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไรนั้นไว้ติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยใครไม่เคยกด sub กด sub ได้เลยครับติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ด้วยครับนั่นคือรถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจสัมผัสตัวเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้กราบขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ
New Suzuki Swift Power you up.
อยู่กับเธอแล้วเหมือนมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันพร้อมเธอมีเธอข้างข้าง Oh, oh, yeah.
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life. ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมาก่อน